นี่เดินบนน้ำได้ด้วยเป็นไง
อุ้ย
แสนรู้เนาะ
น่ารักน่ารักเก่ง
ช่วงนี้เขาปิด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 พักฤดูของเขาไงเขาก็จะ
ครับ
อ่า
พานักบอลไปทำกิจกรรมกิจกรรมอะไรนี้เป็นต้น
เที่ยวนู่นเที่ยวนี่
อืม อะตอมครับขอเบอร์หน่อยครับ
อ่า
อ่าน่าจะสามสิบเอ็ดเอาสามสิบห้า
เบอร์สามสิบห้าค่ะสามสิบห้า
สามสิบห้าค่ะสามสิบห้านะครับ
ครับ
ได้เบอร์น้องแล้วนะเบอร์สามสิบห้า
ค่ะ
นะครับเผื่อเจอน้องก็ซื้อรองเท้าฝากน้องก็ได้
ใช่ลองให้มันกระชับนิ้วดู
อ่ามีส่งมานะน้องอะตอมน่ารักจัง
เพราะพี่ป๋องเขาดูแลอยู่ไม่ต้องห่วง
เต็มที่เต็มที่
เขาเขาโปรเทคอยู่ตลอดเวลา
อะตอมครับแล้วหมดจากงานนี้ของพี่โจ้แล้วอะตอมมีอะไรต่อไหมลูกมีมี
ก็มีหนังกับพี่โจอีกอะค่ะ
อ้าวเหรอเรื่องอะไรโจ้บอกได้ไหมหรือยังเป็นความลับอยู่
เอ่อแก๊งตบผีครับ
แก๊ง
ตบผี
แก๊งตบผี
เป็นหนังของ
อ๋องี้พี่พี่ป๋องก็เล่นได้เนี่ยในเรื่องถูกตบตลอดเลยนะ
หนังของพี่ปื๊ด
อ๋อพี่ปื๊ด
อ๋อพี่เปิดอืม
อ่า เอาเดี๋ยวเอาเอาเอาไฟมาไฟมา ไอ้พร้อมพร้อมกล้องมากล้องมา
เออแกพูดชัดอย่างโจ้พี่เปิด
แกก็คล้ายคล้ายๆ
ไม่ไม่เอาสิ
ก็ยังเหมือนยังยังอยู่
คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ว่าคือถ้าแกแบบว่าเริ่มอารมณ์ขึ้นน่ะ
อ่า
อืม
อารมณ์ขึ้นแกก็จะแบบติดติดขัดขัดๆนิดหน่อย
งึกงักงึกงัก
อ่า
บางทีกล้องกำลังสายอยู่นี่แบบว่า มีแบบว่าพวกทีมงานยืนเข้าอย่างเงี้ยแกก็จะแบบว่า
อืม
มึงอยากเล่นด้วยมึงไปแต่งตัวมา <laughs> ผมชอบผมชอบแกมากแกน่ารักมาก
เออแกน่ารักแกน่ารักอ่า
เป็นคนที่แบบว่าสนุกสนานอะเวลา
ครับ
อืม
การใส่อารมณ์ในในกองถ่ายเหมือนเหมือนเหมือนทุกคนเฮฮาแบบเขาอะ
อืมแต่จะติดอ่างเหมือนเดิมเวลาขึ้น
เออ
ก็
ขึ้นก็จะติดอ่าง
ก็น้อยลงนะผมว่า
งึกงักงึกงักน้อยลง
อ๋อเวลาพี่ปื๊ดอารมณ์ขึ้นเป็นอย่างนั้นพี่ป๋องเราอารมณ์ขึ้นให้ดู
เวลาพี่ป๋องอารมณ์ขึ้นก็ติดอ่างเหมือนกัน
ลองอารมณ์ขึ้นดิ
ติดอ่างติดอ่าง
นะคะบางที
อ๋อเหรอ
ครับ
ที่ไหนไม่ติดแถวไหน
รัชดาบ้าง เนี่ยสมทบ้างอะไรก็ไปแล้วแต่
อ๋อ
อยู่ที่บัตเจ็ต
เออ
มีก็เที่ยวอะไรเงี้ยธรรมดาปกติ
อ๋อไปดูบุญถาวรแต่งบ้าน
อ่า อันนี้คืออ๋อเดี๋ยวผลงานเรื่องนี้ก็อะตอมก็จะเล่นของพี่ปื๊ดกับพี่โจอีกด้วย
ค่ะ
พี่โจ้เล่นหรือว่าช่วยกำกับด้วย
อ๋อ
ไม่ช่วยครับเล่นอย่างเดียว
หนัง
เล่นอย่างเดียว
ครับผม
เล่นอย่างเดียว
โอ้เดี๋ยวพี่คอยติดตามผลงานอะตอมกันแล้วกัน
โอ้โห
นะครับเพราะว่าอย่างอย่างเคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีผลงานน้องซื้อที่น้องลงหนังสืออ่ะก็จะซื้อเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อะไรเงี้ย
เก็บไว้ในห้องนอน
เก็บไว้ในห้องนอน
อืม
นะครับแต่อย่าไปขอพี่ดูนะเพราะว่าหน้ามันจะติดกันมัน
ทำไมล่ะ
ดึง จริงๆไม่ค่อยได้เปิดพอดีมัน
หนังสือใหม่ไม่ค่อยได้เปิด
เอาข้าว
หน้า
เออ
ไปกินใช่ไหม
กลาง
ฮะ
เอาข้าวไปกินข้าวสวยหก
ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยว
ข้าวสวยข้าวสวยเวลาหกเวลาแห้งแล้วมันจะเหลืองเหรอพี่
เออ
เอาแล้ว
อ๋อ
เหลืองไหม
อะไรอ่ะ
เอาข้าวต้มไปกินด้วย
ข้าวต้ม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 
ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้เหลืองไหม
อะไรอ่ะอะไร
อ่า
เหลืองใช่ไหม
อ่ะ
บางทีมันก็ติดกัน
อะไร อะไรอะตอมอะไร
บางทีนั่งดูหนังสืออยู่บางทีพี่ก็เอาอะไรมาตัดแล้วก็มีกาวแป้งปงแป้งเปียกพี่ก็บางทีก็เผลอๆติดไปด้วย
แปะฝาผนัง อีกทีฉันจะไม่แก้แล้วนะ
โอ้
ชอบจริง
เอออะตอมถามอะไรอะพี่อะไรอะไร
เอามาพูดถึงเรื่องงานหนังของพี่โจ้หน่อยกำกับหนังมาใช้เวลาทั้งหมดกี่เดือนพี่
อะตอมอยากรู้อะไรลูกแมว
ยังจะคุยเรื่องหนังกันอยู่เลย ออกไปไหนตอนไหนละ
เออ
เอาให้กลับเข้ามาหน่อยเถอะ
หนังก็ใช้เวลาจริงๆเวลาใช้เวลาถ่ายทำไม่นานครับ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเตรียมงาน
อืม
pre-production เวลาถ่ายจริงๆเราถ่ายกันอยู่ สิบห้า
สองวัน
วัน
อ๋อสองอ๋อ
โอ้สองวัน
นั่นหนังสั้นสารคดีปกิณกะหรือเปล่าเออ
ถ่ายกันอยู่ สิบห้า วัน แล้วหลังจากนั้นก็คือช่วงตัดต่ออะไรนั่นยาว ช่วงเตรียมการกับช่วงหลังจากนั้นนะหลังที่
อืม
อืม
ถ่ายเสร็จนานมาก
อะไรคือแบบยากที่สุดสำหรับการกำกับหนัง
ยากทั้งเรื่องเลยมันเป็นอะไร
เรื่องดี
อืม
เราเราเป็นเราทำครั้งแรกอะฮะ
อืม
ก็ยาก
อืม
ทำไมไม่กำกับอย่างเดียวแล้วไม่ต้องเล่นจะได้แบบ
อืม
concentrate กับการกำกับหนังหรือว่าอะไรอย่างงี้
ก็ไม่นึกไม่ถึงว่ามันจะแบบเหนื่อยขนาดนี้
อืม
กำกับด้วยเล่นด้วยนี่ถือว่าเก่งนะ
ก่อนกำกับก็มองภาพว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะยากเพราะก็เล่นมาแล้ว
อ่าใช่เพราะว่าบางทีแบบตัวเปียกหนาวสั่นต้องวิ่งมาดูนอมอนิเตอร์แล้วมานั่งแบบว่าทบทวนแบบบทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สิ นี่ไง อืม
แต่ออกมาดีมากๆออกมาดีมาก
อืม
ดีเลย
ครั้งแรกก็งี้แหละธรรมดาชีวิตคนแหละ
ครับ
อะไรที่ทำครั้งแรกทุกอย่างมันตื่นเต้นมันเกรงมันเครียดไปหมดแหละ
ธรรมดา
ๆครับผม
อืม
จริงๆใจมัน
ใจมันจะสั่น
ฮะ
จะสั่น
สั่น
พอสักสองสามครั้งปุ๊บ
พอข้ามไปโซนนู้นที่ไรนี่ ออกแนวคันปูมาก
อ๋อแบบว่าไปกับปู่ไปกับปู่อ๋ออันนี้ชอบเที่ยวกับปู่สิ
ไม่ใช่
อ๋อ
ผมว่าพี่โจ้เริ่มจับทางพวกเราถูกแล้วพี่
ไอ้นี่ก็ชอบแบบนี้
พี่โจ้คือกำกับแล้วก็
ครับผม
เล่นด้วย
ดูแลในส่วนอื่นๆ
ครับ
ตัดต่อ
แต่ต่อไปช่วยเขาดูจริงๆเราทำงาน professional
ฮะ
อืม
ฉะนั้นเราไปศึกษางานเราอย่างอนุบาลมากอะพี่
อืม
ทำเรื่องแรกเราเราไปดูเขาทำยังไง
อ
เราก็แบืบแบบอ๋อผมอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้เขาจะดูจากสไตล์เราว่าตตัดต่อแบบไหน
ม
ซี จี อยากได้แบบไหน เสียงอยากเป็นแบบไหนแล้วสกอร์เพลงกับเพลงประกอบ
อืม
แล้วมันอาชีพเราด้วยตรงเนี้ยเรายิ่งต้องไปโฟกัสเยอะ
อืม โงงานตัดต่อนี่มันยากนะหนังดีไม่ดีอยู่ที่การตัดต่อเลยนะว่าจะออกมาไง
อ่าใช่สิใช่สิอ๋อ เด็บ
กำกับใครยากที่สุด
ๆอืม
ก๊อฟ ก๊อฟยากไหม
ก๊อฟก็ยากครับเพราะมันมีบทแบบว่า ให้ก๊อฟกินตัวเงินตัวทองก๊อฟก็ไม่ยอม
อืมอืม
โอ้โห
ให้กินจริงเหรอ
โอ้ผมว่าพุ่งกับซาดิสจริง โอ้ถึงขนาดกินตัวเงินตัวทองเลย
ให้กินจริงปะ
โอ้โห
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงก็
ไม่จริงหรอก
อ๋อ
คือแบบตอนแรกก็พยายามคุยกันไม่ได้ให้กินหรอกให้จับอ่ะ
เขาเป็นโรคหัวใจด้วยนี่
อืม
ให้จับ
เอาเหรอ
เขากลัวเขากลัว
ใช่
เขาเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
กลัวเขาก็แบบว่าพยายามทำกันบ้านนะเขาแบบว่า
เขากลัวตัวนี้มาก
ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เขาก็กลับมาบอกว่าเฮียครับ ผมพยายามเปิดอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาพยายามดูมันอะแล้วผมก็ยังทำใจไม่ได้
อืม
แหมรูปร่างไม่น่ากลัวนะ เฮียก็แบบว่ามึงไปส่องกระจกหรือเปล่า ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตหรือเปล่า เราล้อเล่นกันนะก็คือก๊อฟทำใจไม่ได้ก็เลยแบบมีการเอ๊ะเราจะทำตรงกันตัวทองยางเป็นหุ่นยนต์นี่ตัวเป็นแสน
ไม่มาดิวตรงนี้ล่ะ
อ่าจะแพง
ฮะ
ไม่มาดิวที่นี่ล่ะ
มาเอาพี่ไปที่พี่เล่นให้ได้
อ่ะลอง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 
บทไม่ยากโอ้โห
เอ
ถ้าโก้อยาก
อ
พี่โจไม่
ได้ตัวเงินตัวทองไม่ยากเลย
ดูพุ่มกับรุ่นพี่เขาทำนี่
ฉากนั้น ฉากนั้นต้องทำยังไง
โอ้โห
ฮะ
เหมือนมาก
นะ
เหมือนนะ
เหมือนครับ
ซึ่งฉากนั้นเนี่ยในหนังเนี่ยคือตัวเงินตัวทองคาบรองเท้า
เนี่ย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 ส่งดีๆมาให้พี่สิเออจะได้เล่นกับอะตอมมันเออนี่หน่อยพี่อะ
ที่ที่คุณคึกว่าคุณคึกว่า
เวลา
อันนี้ในในฉากเป็นอย่างนี้น้องอะตอมกำลังหมดสติที่ชายหาด
วันเนี้ย
เฮ้ย
เออ
แล้วตัวเงินตัวทอง เดินผ่านมาเห็น
ได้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 
โดนพี่โจ้เหยียบตาย
อ้าวไม่ได้ใกล้ชิดเลย
ไม่แกะไม่ครับ
โอ้ดีๆดิเราหนุ่มๆมาพี่ก็ส่งให้หอมอ่ะเราสาวๆมาส่งให้พี่บ้างดีเออ
สงสารน้องอ่ะ
พี่มีความสุขมาก
นี่ก็กลัวคอหัวเราะตามมารยาทแล้วอ่ะเออ
พี่ถามว่าตอมดีกว่าในบรรดาหนุ่มๆกองถ่ายเนี่ยเอาจริงๆนะสาบานเลยนะ
ค่ะ
คิดว่าคนไหนสเปคเรามากที่สุด อยากรู้
คิดหนัก
อ่าอ่าอ่า
สเปคมากที่สุด
ใช่ ชอบแบบไหน มันต้องมีชอบอะไรในกองอ่ะ
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอไอ้นี่ก็ไม่ชอบเหรอ
เป็นพี่ชายหมดเลยทุกคน
พี่ชายพี่ชาย
พี่ชายจริงๆไม่มีเลยเหรอพี่โจ้อย่างงี้
ไม่มี ค่ะ
เขา
ทุกคน
เขามีเจ้าของนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า
ได้ได้ได้
จบนะคุณจบ
จบนะจบนะ ผมไม่รู้ว่าคุณผมไม่รู้คุณเป็นใครนะ
ใจเย็น
ผมรู้เป็นใครนะผมอยากจะบอกคุณว่าเฮ้ยคุณโชคดี คุณโชคดีมากคุณโชคดี
แมนจริงนะแมนแมน
เอาล่ะ เราเวลาน้อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยฝากหนัง
ฝากผลงานเลย
อยากให้ไปดูกันอ่ะ
อยากไปดูอยากให้ไปดูนะ
เชิญค่ะ
อ่ะก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก้านคอกัดเป็นเรื่องแรก เป็นเรื่องแรกที่มีโอกาสได้แสดงคือก่อนหน้านี้ก็ถ่ายแบบถ่ายอะไรมาอย่างเงี้ย ก็เรื่องนี้ดีใจมากค่ะที่ที่ที่ได้มีโอกาสมาเล่นแล้วก็ แล้วก็อยากใครที่แบบติดตามผลงานถ่ายแบบอะไรมา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบอ่าคิดว่าคิดว่าตั้งใจตั้งใจมากแล้วก็อยากฝากให้ไปดู ให้ไปดูกันเยอะๆให้ไปดูอย่าอย่าไปคิดว่าจะต้องไปดูเราโป๊เราแบบอะไรเงี้ย
อืมอย่าไปคาดหวังตรงนั้น
อยากให้ไปดูอ่าหนังที่มีคุณภาพหนังไทยเรื่องหนึ่งค่ะ
ไปดูความตั้งใจของนักแสดง
ค่ะ
ยอดยอด
พี่เอ็มพี่เอ็ม
ผมแล้วครับ
ครับผม
ก็ครับ
พอ พอ พอแล้ว
ผมว่ามันจบแล้วล่ะผมว่ามันจบแล้วมันจบที่อะตอมแล้วผมว่าใครอื่นคุณพูดก็ไม่มีค่า
เดี๋ยวพุ่มกลับไม่ได้ฝากเลย
พูดสักหน่อย พูดสักหน่อย
ไม่มีประโยชน์ละ
พูดสักหน่อยมาแล้วพูดสักหน่อยอ่ะพี่เอ็มคะ
ได้น่ารัก
สำหรับคือต้องไปดูจริงๆครับแค่ดูถ้าตัวอย่างมันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับหัวใจของของเรื่องนี้มันอยู่ในหนังเรื่องนี้ต้องไปดูนะครับ
ใช่ ใช่เห็นด้วย
แล้วก็ไอฉากที่บอกเสี่ยงตรงเสี่ยงตายอะไรกันอย่างเงี้ยครับก็ก็ยอมรับว่าเสี่ยงครับเพราะว่าอยากให้แบบอยากให้คนเขาตราตรึง อยากให้คนฉากโดดผาอะไรทั้งหลายคือ มันก็เสี่ยงแต่ว่าเอาวะให้คนได้ดูให้คนเอา
ทุกอันที่ทำไปมันเรารู้สึกว่าแบบหนังเรื่องนี้มันอยู่อีกชั่วชีวิตอะพี่
ให้สุด เลย ใช่ใช่
ต้องทำให้เต็มที่
มันจะเจ็บมันจะเอาวะสักทีมันก็ไม่ไปตายหรอกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง
แล้วก็ใครที่ชอบอะไรแนวแปลกๆ ใหม่ ๆ นะครับ ก็ไม่เสียคุ้มเงินชัวร์ๆครับถ้าถ้าไม่คุ้มก็มาเจอผมเจอพี่ป๋อง
เออได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จะไปดูวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้พี่เสร็จงานสี่ทุ่มครึ่งว่าจะไปดูรอบดึกวันอาทิตย์นี้นะไปดูไปดูอยากดูมาก
เหมือนงานเยอะ
ไปดูคนเดียวก็ไปดูดูเหงาๆก็ไปคนเดียวพี่จะดูพี่จะตีไปคนเดียวไปคนเดียวแต่พี่ตีตั๋วห้าที่เลย
คือไม่ให้ใครมานั่งเลย
เออไม่ให้ใครมานั่งเลยเออตีตั๋วห้าที่เลย
ถ้าตอบจะไปด้วย
ถ้าตองไปพี่เผื่อที่ให้ได้หนึ่งที่
เออ
เก็บตังค์ให้ผ่อนรถดีกว่า ห้าที่เนี่ย
โอ้ยเก็บตังค์ไว้รักษาเบาหวานเถอะพี่โต้งพี่โต้งเออ
ครับอย่างที่เอ็มบอกครับแบบคือในหนังเนี่ยมันมีมากกว่ามากกว่า teaser ที่เห็นอีก แล้วก็ หลายๆคนที่ไปดู feedback ที่กลับมาจากจาก Facebook ของพวกเรานะก็ทุกคนจะบอกว่าสนุก
ดี
สนุก
มาก แล้วก็มีหลายๆคนที่ไปดูถึงสองสามรอบ แบบพาเพื่อนไปดูอีกแล้วก็ดูซ้ำกันอีกแบบ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกครับว่า บางผมก็เจอหลายๆคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวรอดูแผ่นพี่บอกหืม
โอ้ยต้องดูในโรง
ไม่ได้อารมณ์ไม่ได้อารมณ์
หลายๆอย่างในโรงเนี่ยมันมีมันมีอรรถรสมันมี
จริง
ใช่
เรื่องของ feeling เรื่องของดนตรีเรื่องของ
ครับ
sound เรื่องของอะไรต่างๆที่อยู่ต้องต้องดูในโรงถึงจะรู้สึก
อืม
ใช่แล้วในโรงมัน
เท่านั้น
อืม
มืดด้วยไงมัน
ใช่เออ
อืมมันจะล้วงเจอเรื่องก็ง่ายอะ
ล้วงอะไร
ล้วงป๊อปคอร์นมากินในบ้า เออนี่คิดเยอะ
ผมก็ลองถามให้มันเคลียร์
เออมันคำ
อ่า
อ่ะพี่โจ
คำอะไรก็สะดวกหน่อย
ครับผม
พี่โจพี่โจ
เฮ้ย เรามาออกรายการที่คนดูเพิ่มขึ้นเลย
เฮ้ยโจ้เชื่อพี่คนดูเยอะขึ้นเชื่อพี่เชื่อพี่
ครับพี่โอเคต้องทำนะนะ
โอ้อะไรหนูคัดรายการดังๆให้ตลอด
อย่างน้อยผมคนหนึ่งครับพี่ผมจะไปดู
อืม
เออจริงๆใช่ครับผม
คนชอบรายการนี้นะโจ้เป็นแสนนะครับ
แล้วคนเกลียด
เป็นล้านนะครับ เชิญนะโจ้เชิญเชิญ
เออคือผมในฐานะแบบคนทำเองผู้กำกับเองก็ไม่อยากจะคุยนะครับ
ค่ะอ่ะงั้นเราจบที่พี่โจ
แล้ว แล้ว
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ให้เขาก็คุยหน่อย อ่าก็ จริงๆตั้งใจทำมากแล้วผมคิดว่ามันสนุกผมว่าหลายๆหลายๆ หลายๆอย่างอาจจะทำให้คนแบบเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นหนังแบบว่า มันทะลึ่ง
อืม
อืม
มันน่ากลัวเกินไปแต่ผมคิดว่าผมว่า
อืม
อืม
มันสนุกนะเราสนุกเราวัดมาตรฐานมาจากหนังการทำเพลงของเราเราว่าทำเพลงสนุกมันก็มันก็ออกมาสนุก
อืม
ก็จริงๆครับไปดูครับถ้าไม่ชอบเดินไปที่ตู้ขายข้าวโพด
อืม เฮ้ย
ขอตังค์คืนได้เลย
เฮ้ย
ครับ
ใครใคร
ไม่มีพี่
ไม่แล้วเขาจะให้คืนไหม
สาขา
เดี๋ยวไม่มี
เขาจะคืนให้ไหม
ไม่มีโปรโมชั่นนี้ พี่จะบ้าเนี่ยเราของเงินคืนเออ
ฝากด้วยครับฝากด้วย
ฝากด้วยฝาก
ค่ะ
นะครับ
ก็เข้าไปดูนะ
ด้วย
อ่า
คะก็ถ้าเกิดใครบอกเอ๊ะเกิดหนังมาไม่ถูกให้ซื้อป๊อปคอร์นไปด้วยอย่างน้อยเราก็กินป๊อปคอร์นอร่อย
อ่ะอิ่มๆมืดๆรับพักสายตาเฮ้ยจริงๆอ่ะบอกเลยว่าในฐานะผู้กำกับนะพี่
อ่า
อืม
ผมอ่ะผมอ่ะประสบความสำเร็จไปแล้ว
อืม
คนดูชอบมีหลายๆคนที่ดูแล้วชอบแบบคือแบบมีติติเหมือนงานติก็มันมันเหมือนเป็นบทเรียนสำหรับเราอ่ะเรา
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็จะพัฒนาตัวเองแต่ที่มาพูดกันแบบอยากให้ไปดูกันนี้มันเป็นเรื่องของรายได้เป็นกำลังใจสำหรับสตูดิโอและ
อืมเรื่องจริง
ครับ
ค่ายหนังให้เขาได้สู้กันต่อไปเราก็พยายามลุ้นเต็มที่
อืม
ค่ะ
ให้เขาได้
เห็นด้วย
ได้ทุนคืนได้กำไรครับผม
ช่วงนี้ก็จะ
อืม
พี อาร์ เดินสายโปรโมท
อืมครับผม
พรุ่งนี้ไปไหนต่อคะ
อืม
ไปแต่เช้าเลยครับผม
ค่ะ
ครับผมครับผม
เอาเหรอไปเช้าแต่เช้าอีก
ผู้หญิงถึงผู้หญิง
อ๋อ
ว้ายไม่ใช่สิ พรุ่งนี้พี่โจ้ไปบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะ
โอ้นี่รายการดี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 
รายการดีเจอแต่เช้าเดี๋ยวคืนนี้ก็นอนบ้านแล้วนอนบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อดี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 
นอนนอนด้วยกัน
ครับผม
ก็เดี๋ยวทีมงานทั้งหมดนอนด้วยกันหมดเลย
อ่าดีแล้วเดี๋ยวไปพร้อมๆกัน
ก็ไปดูเรื่องงานตัดต่อด้วยเออ
เออเผื่อว่าจะได้คุยกันแบบเออเรื่องหนังเรื่องต่อไป
ใช่
ผมเดาผมเดาว่า featuring กันมั่วเลยนะ
อื
ตอนเช้านี่นั่งตักกันให้สัมภาษณ์เลยอะ
ม เออ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับรายการช้างฮาร์โกน้องอะตอมพี่เอ็มพี่โต้และพี่โจค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับผมครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับภาพยนตร์ไทยดีๆเรื่องก้านคอกัดวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ค่ะอยากให้คุณไปดูก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินนะคะหนังไทยเราจะได้เจริญเจริญลาไปแล้วสวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ
บอย
ฉันก็ไม่แคร์อยู่แล้วถ้าฟังไม่ค่อยออก ฉันก็ไม่แคร์อยู่แล้ว ฉันไม่ต้องการแค่อีกแล้วอย่างที่ฉันเคยบอก มาขอแค่ฉันทำไม
ไม่ต้องทำเป็นกระซิบกระซาบก็เราก็ติดอยู่ได้ไปไหนมาไหนก็ยุ่งยากเย่เยอะแยะวุ่นวายเรื่องมากน่าเบื่อน่ารำคาญเดี๋ยวพอประ